สวัสดีครับ มีผู้ติดตามถามเข้ามานะครับ ว่าให้ทำแนวทางการเลี่ยมลูกอมนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาหาบล็อกตัวผู้นะครับ บล็อกตัวผู้เราจะได้จาก เพจวงกลมนะครับ เราก็เลือกลักษณะนะครับที่วงใกล้ของลูกอมเรามากที่สุดนะครับ เอาแบบพอดีเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อยทำบล็อกตัวผู้ออกมานะครับ อ่าขั้นตอนแรกของการเลี่ยมพระคือเปิดบล็อกตัวผู้นะครับ นี่ได้บล็อกตัวผู้เลื่อยออกมาแล้วนะครับ ขัดกระดาษทรายให้เรียบร้อยนะครับ นำไปปัดใส่ด้วยผ้านะครับ ให้ขอบข้างอีกทีนะครับ ขอบฝาของเราจะได้ดูใสสะอาดนะครับ เวลากดออกมาแล้วนะครับ บล็อกตัวผู้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้หนามากนะครับ ใช้แค่ สองจุดห้า มิลก็พอนะครับ ลูกอมนะครับ หลังจากนั้นได้บล็อกตัวผู้นะครับนำบล็อกตัวผู้เสร็จ ลงมาวางวาดเพื่อสร้างบล็อกตัวเมียนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะ ตีเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เอาไว้เพื่อ อมี มีที่จับนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านบนก็เหลือไว้ประมาณเซนครึ่งนะครับ ข้างเซนล่างเซนนะครับ แล้วก็เลื่อยออกมานะครับ เป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เจาะรูด้านในนะครับ เจาะรูด้านในวงกลมนะครับ แล้วก็เลื่อยชิดเส้นในนะครับทำบล็อกตัวเมียนะครับ เลื่อยชิดเส้นใน หรือถ้าเลื่อยแม่นเส้นก็ เลื่อยเส้นไปเลยนะครับ พอเลื่อยออกมาเสร็จก็จะได้ช่องไฟหนึ่งมิลพอดีนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการแต่งช่องไฟให้ได้หนึ่งมิลนะครับ ถ้าเลื่อยไม่แม่นเลื่อยชิดเส้นในไว้ก่อนแล้วค่อยแต่งตะไบให้ได้เส้นอีกทีนะครับ แล้วก็จะได้ช่องไฟหนึ่งมิลนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ หลังจากแต่งตะไบเสร็จนะครับนำไปขัดกระดาษทรายนะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายสบู่นะครับ เบอร์สองร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ นำไปชักใสอีกทีนะครับ ให้ด้านใน ใสนะครับ แล้วก็เรียบนะครับ ไม่มีร่องรอยตะไบนะครับ อ่าอันนี้ผมกำลังขัด กระดาษทรายอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็บากข้างไว้ข้างหนึ่งนะครับ จะได้รู้ว่าด้านหน้าด้านหลังเวลาเราลอกกระดาษออกนะครับ อ่าผมก็ยึดด้านขวาไว้นะครับ เพื่อเป็นด้านหน้านะครับ เพราะว่าเวลาเราไปกดบล็อกนะครับ เราจะบิกพลิกบล็อกตามด้วยนะครับ อ่าด้านหน้าก็กดด้านหน้านะครับ กดฝาด้านหลังก็พลิกบล็อกตามไปด้านหลังด้วยนะครับ ขอบของฝาหน้าฝาหลังจะได้ตรงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ นำบล็อกตัวผู้นะครับ มาเจาะรูด้านในนะครับ หรือว่า อาจจะใช้สำลียัดไว้ด้านในก็ได้นะครับ เจาะด้านในนะครับสัก สองสาม รูนะครับ เจาะแบบไม่ต้องทะลุนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำยานะครับ น้ำยาตัวนี้ผมใช้ยี่ห้อไดคลอโรมีเทนนะครับ จะเป็นตัวถูกนะครับ ตาหัวกะโหลกไฟนะครับ ก็ลนแผ่นหนึ่งมิลนะครับ อ่าน้ำยาแต้มไว้ด้านในบล็อกตัวผู้นะครับ จากนั้นนำบล็อกตัวเมียมาประกบนะครับ แล้วก็เอากิ๊บมาหนีบนะครับ แล้วก็นำไปลนไฟนะครับ อ่าขั้นตอนนี้จะเป็นวิธีการป่องฝาด้วยน้ำยานะครับ ผมได้ทำคลิปลงไปให้ดูบ่อยๆนะครับอ่าการป่องฝาด้วยน้ำยานะครับ แล้วก็ลนเข้าลนออกแบบนี้นะครับ อย่าลนแช่ไว้นะครับ ไม่งั้นจะแตกนะครับ อ่าพอดูป่องได้ที่แล้วเราก็พอนะครับ เบรกด้วยลูกลมนะครับ อ่าก็จะได้ฝาที่นูนนะครับอ่าจากวิธีการดันน้ำยานั่นเองนะครับ วิธีนี้แอร์ปั๊มดันไม่ขึ้นนะครับ ต้องดันด้วยน้ำยาอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับผมก็จะมาประกบฝาลูกอมได้แบบนี้เลยนะครับ อ่า แบบนี้เลย ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเข้าแกนกลางนะครับ เราก็เลือก อ่าวงวงเดิมนะครับ ที่พอดีกับลูกอมเรานะครับ เอาแบบว่าลงไปได้แบบฟิตๆนะครับ แล้วก็มาวงนะครับ แล้วก็เลื่อย ด้านบนเหลือพื้นที่ไว้เซนครึ่งนะครับ เหลือไว้แต่งหูบัวนะครับ ด้านละด้านล่างด้านข้างโดยรอบก็เหลือไว้เกือบเกือบเซนนะครับ เจาะรูด้านในนะครับ เลื่อยด้านในนะครับ แต่ง ตะไบนะครับ อ่า แล้วก็คอยมาทาบกับลูกอมนะครับ เอาแบบเกือบลงในลูกอมได้นะครับ ก็เป็นวิธีการเข้าแกนกลางนะครับ ลูกอมนะครับ เวลาวางเข้าแกนกลาง ก็วางกับพื้นที่นะครับที่ มีรูนะครับ ไว้รองรับนะครับ เอาไว้ให้ลงไปเกือบครึ่งวงกลมนะครับ ไปเกือบครึ่งของลูกอมเรานะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ขัดกระดาษทราย แกนทำแกนใสนะครับนำไปชักผ้าให้ใสนะครับ เป็นวิธีการทำแกนใสด้านในนะครับ อ่าอันนี้นะครับผมก็ อ่านำลูกอมมาเข้าแกนนะครับ เราก็ควรจะดูให้มันได้กึ่งกลางนะครับ อ่าอันนี้คลิปนี้นานแล้วนะครับ ผมนำมาพูดให้ใหม่ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปที่ผมทำลง TikTok ไว้ในแรกๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมาเดินน้ำยานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเอาฝามาช่วยอุ้มด้วยนะครับ ผมวางลูกอมได้ไม่ค่อยกึ่งเท่าไหร่นักนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็มาทำคลิปไว้เผื่อไว้เป็นแนวทางให้ช่างเลี่ยมมือใหม่ อ่า ไว้เป็นแนวทางได้นะครับ ก็เป็นวิธีการเลี่ยมลูกอมนะครับ แบบง่ายๆนะครับ โดยการใช้เพจวงรีนะครับ หรือไม่นะครับ เราก็อ่าถ้าไม่มีเพจวงรีเราก็ใช้เหรียญได้นะครับ เหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบนะครับ ตามขนาดลูกอมนะครับ อ่า หรือไม่ก็หาวงเล็กๆไว้ก่อนนะครับ เวลาแต่งแกนกลางเราก็มาเทียบกับลูกอมอยู่ดีนะครับ ว่า ต้องแต่งให้เกือบลงไปในลูกอมได้นะครับ ก็จะเป็นการ เข้าแกนลูกอมนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เดินน้ำยาฝาหน้าฝาหลังเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมตัดแต่งนะครับ เตรียมตัดแต่ง ก็สำหรับช่างที่ไม่มีเครื่องเจียนะครับ เราก็ใช้เลื่อยเอาก็ได้นะครับ เลื่อยก็มีความไวนะครับ นี่นะครับ ร่างแบบเสร็จนะครับ เราก็เลื่อยออกมาเลยนะครับ ตามแบบที่เราร่างไว้นะครับ อันนี้ผมใช้ปากกาขีดขอบนะครับ เว้นขอบข้างไว้ประมาณ สองมิลครึ่งนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเพจช่วยวาดหูบัวนะครับ เลื่อยออกมาก็ได้ทรงแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ไปขัดกระดาษทรายให้เนียนนะครับ นำไป ปัดเงานะครับ ปัดเงา โอเคครับ ผมขอฝากไว้เป็นแนวทางให้ช่างเลี่ยมมือใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ